เสียงหายใจแห้งๆก็ขอโทษด้วยพี่น้อง เพราะว่าจอปอดเนาะ มันจะเมื่อยเร็ว เสียงหายใจฮือหาฮือฮือเลย ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีบนไทยก็สิถ่ายเฮือนให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เล็กๆน้อยๆอันแนมเห็นทางพุ่นเป็นห้องทางหน้าเนาะ โซฟา อันยืนอยู่ทางนี้เป็นห้องกินข้าว หกพี่น้องเอ้ยเฮือน ของหลายโพดนี่
Die Spanje kon hij gewoon thuis, kon keer thuis gewoon, ik honger en bij gewoon keer. En oude mensen van nee, heb ik gewoon gewoon dood en dit, dan gewoon uh, weer een keer een paar gewoon.
เนี่ย เนี่ย
Achter Spanje.
เบิ่งติเลย ข่าวพี่น้องสเปน เขาให้ผู้เฒ่าตาย เบิ่งว่าเป็นตาสงสารเนาะเบิ่งว่าเขาเอาเตียงนอนไป เฮ้ย นี่เนาะ มีคนบอกนะ
Ja.
อีกทายนางเหรอ
Oké.
เนี่ย บ่แม่นฝรั่งเด้อพี่น้อง
Maar poek ik er maar met hem, maar ik kom van alle wassers want.
เนี่ย
Want die s'nachts crème op doen.
คนไทย
Even crème op doen hoor.
บ่แม่นฝรั่งเด้อเป็นคนไทยเบิ่ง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 อะหกบ่ โต๊ะก็มีแต่ของกินเนาะ เบิ่งว่าเบิ่งหกๆนี่นะพี่น้อง ไปเขาพุ่นห้องกินข้าวก็หกเนาะพี่น้องเนาะพุ่น ถ่ายให้เบิ่งเฮือนหกก็ถ่ายเนาะ ไผบอกมันบ่มีอันถ่ายนั่นน่ะอย่าว่ากันเด้อ เบิ่งตอนกลางคืนเนาะพี่น้อง คือเมืองห่างเนาะ ถ่ายไว้ถ้าเบิ่งตอนมันเช้าเนาะ ตอนนี้เอ่อ ทุ่ม ทุ่มครึ่ง เบิ่งว่า ถ่ายอยู่แต่เทิงเรือนเจ้าของนี่แหละ บ่กล้าไปข้างล่าง เวียนหัวแหน่เด้อพี่น้องหมุนข้างนี้อีก เพราะว่า อยู่ใน เบิ่งว่า ไผก็อยู่เรือนไผเรือนมันเงียบกริบ ยามกลางวันคือกัน บางครั้งก็จะมีคนแหน่ เล็กๆน้อยๆเนาะ เป็นตาย้านบ่พี่น้องเอ้ย นี่แหละสงครามเงียบเนาะ ยังดีแต่บ่มีปืนเนาะ คันเสียงปืนเสียงระเบิดแฮ่งแต่สิคักกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ <sighs> สู้ๆเด้อพี่น้องเอ้ย สู้ไปนำกัน บ่ได้เป็นแต่บ้านเราเป็นทั่วโลก ตื่นขึ้นมื้อใดก็ฟังแต่ข่าวเนาะ อันนี้คือในเมืองเด้อพี่น้อง คือในกรุงเทพเนี่ย เบิ่งติล่ะ ห้องอาหารก็ปิด coffee shop ก็ปิด ปิดทุกสิ่งทุกอย่าง บางครั้งก็มีจั่งซี้ล่ะ เขาเจ้าขี่จักรยาน เขาเจ้าก็สิย่างแหน่ ก็สิมีรถแหน่ บางเล็กๆน้อยๆเนาะ มันยังหนาวอยู่พี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้าก็หนึ่งองศา ยามกลางวันก็ประมาณ เอ่อ สี่ถึงห้า ยามมื้อแลงก็ลงต่ำอีก สององศา หนึ่งองศา กลางคืนก็ดี ใบไม้ก็ยังบ่ทันได้ปลง เบิ่งว่า